เนาะพี่น้องเนาะอ่าซอยกันกวดซอยกันทำเด้อผู้มาหอดก่อนันะครับ
ตั้งแต่เติมมาคร บพี่น้องครับดังทีมแดนเซอร์นะครับกับสิมากวดนะครับ
อ่าให้ซอยกัน เห็ดแต่สิ่งดีๆนะครับ
ไม่กวาดเบิร์กก็หอมเอาแม่ตื่นเด้อแม่เอ้ย
อืมไม่กวดที่ใส่แน่ก็หาเบิ้งนะ
เดี๋ยวกวดอีกก่อนแป๊บนึง
แม่
ครับ
แม่หรือพ่อนี่
อ่ากฐินแต่ละกองให้ให้หาผ้าเข่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่
อย่าลืม
เพิ่นคือนอนคักแท้หมอลำเลิกแล้ว
ผ้าเข่าจุดบูชา แล้วก็ให้พระคุณเจ้าเพิ่นเว้นพระเข่าให้ก่อนนะครับ
โอ้ยเนาะ
แล้วก็เตรียมวัตถุปัจจัยเพื่อที่จะเป็นการถวายพระสงฆ์
ปาดคนมากวดคืองามแท้
นะครับ
งามบ่
ปาดหน้าโซนยังซ้ำนี่
เออ ครับก็ขอขอบคุณคณะหมอลำเด้อนะครับ
อ่า
เพิ่นได้ซอยกันกวด
เสร็จแล้วก็กวาดขยะซอยคุณค่ะพี่น้อง
บริเวณลานวัดก็ขอขอบคุณหลาย ๆนะครับ เพิ่นจะยึดถือหลักความสะอาดเป็นที่ตั้ง
ถ้าบ่ได้ลำบ้านนี่เราบ่ได้กวาดได้นี่ เพิ่นยาก
เนาะ เอออยู่ที่ไหนที่ใดก็ตามนะครับ ถ้าหากว่าในที่นั้นๆไม่สะอาดไม่น่าอยู่ มันก็คงจะไม่เข้าท่า เพราะนั้นในการทำความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญ อันดับต้นๆของการที่
กวาดอีหล่าลูกกวาด
อยู่ตามชุมชนหรือบ้านเรือนแต่ละท่านแต่ละ
ลานกว้างโพดเนาะ
นะครับใครที่บอกว่าบางคนเป็นได้ไปพักผ่อนเออ
พี่น้องครับ
ผู้ขานี่ดีนะครับ เป็นตาไม่ไฟนี่จังไหนบู <laughs> เออ หลังจากที่ที่ถวายท่านแล้วจังสิไปพักผ่อนผู้ขาเนาะ
รอบนี้นะครับเป็นทีมแดนหญิงนะครับกวดครับพี่น้องครับ
มือนี้เอาดีไปก่อนเนาะแม่เนาะ
รอบต่อไปจะเป็นแดนชายเซตบีนะครับ
สาธุ
กวด แล้วก็รอบต่อไปอีกจะเป็นแดนชายเซตเอนะครับ โชคยังเสด็จกวดนะครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่บัว
รอบนี้เป็นน้องๆแดนหญิงร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อกวาดกวาดข้าวเดียวนะครับ
บัวพันธ์ศรีธานันท์นะครับ ท่านได้มาต่อยอดให้กับพี่น้อง
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
เป็นปัจจัย
อามากาท่าโยก่อนบ้านนี่ก็ประกาศดีดี
เอ่อเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาท สาธุ
เตยล่าจบปุ๊บประกาศปรับพี่น้อง
ให้ค้าขายหงายมือให้ลำลำรวยรวยๆเด้อแม่เด้อ
บ่ได้ฮอดตันให้คอนวอยเศร้ามิดหูเมื่อวานกับ
นะครับใจบกเขินหาด
เมื่อวานตั้งเวทีก็ตั้งแต่มาฮอด
ใจขาดเขินว่างสัพพะกะลังให้เต็มดีคือเก่า
ตั้งแต่มาฮอดแล้วก็เปิด แล้วก็ประกาศประกาศบ่เศร้าบัดมาผิดกันอั่น
นะครับ ให้เจ้าทุกข์อยู่ร่วนเสมอดามดั้งเดิมนะครับ
ผิดกันกับบูธกิจกรรมอีกว่าอั่น
บุญกุศลเฮาได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันครั้งนี้
ในสัญญาไม่มีไม่มีให้มาขายของ
พบหน้าก็หวังว่าคงสิได้พบ
มีแต่ข้าวสารสามสอบ
อ่า พระศรีอริยะเมตไตร
ประกาศใส่อันนี้เลยนะพี่น้องนี่
คือพระศรีอานนะครับในอนาคตการเบื้องหน้านะครับ
ประกาศใส่เว้าเลยนะครับ
หลังจากอ่าพุทธศาสนาของพระโคดมผ่านไปหาพันปีนะครับ พระศรีอานก็จะเป็นผู้ที่มาจุตินะครับ
แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วพี่น้องครับ
ต่อจาก
แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
พระโคดมเฮ้านะครับ พระพุทธะนะครับ
นางเอกน้อยเราก็มากวาดเด้อน้องบอมน้องแบมนะครับ
เพราะนั้นแล้วพี่น้องนะครับเฮ็ดบุญยะสกินว่าบ่เห็นโตนะครับคำว่าเห็นโตนี่ก็หมายถึงว่าเราทำแล้วนะครับ จิตใจชื่นบาน จิตใจเบิกบาน อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ
จิตใจเบิกบานหิวคู่เลาะ
นะครับ นั่นแหละคือโตบุญนะครับ
โตบุญพี่น้องนี่ครับโตบุญ
พี่น้องผู้ดี
โตบุญหนาเยอะๆนี่ครับ
ตื่นสวยแน่ไก่เฝ้าลูกเฝ้าย่อนะครับ
นี่ครับโตบุญ
เออเพิ่นมาเสียมางานฉลองสมโภชให้ความกฐินเฮากันจ้ามันดีหลายนะครับเป็นพี่น้องม่วนคืนแล้วแบบผู้กากับภูมิใจเนาะเออภูมิใจ
สาวส่ำน้อยยิ้มค่อยค่อยก็งาม บ่ใจดำลองเฮ็ดให้อ้ายลอง
บ้านป้าเด้อ
อ่า
หน่อย
บุญกุลานมันจ้างมาแล้วเพนนั้น
แล้วอ้ายสิลอยไปเก็บเอามาทา
จักโลเราไม่ไปจอดไกล สองโล
ใจ
อัน
กุลาน
เก้าอี้บางคนก็
จ้างมันเจ้าไว้แล้ว
จักว่าเอาไปนั่งเนาะพี่น้องเนาะ
หน้าแดดเดียวครับ น่าอร่อยมาก
โลทำไม
นั่งแล้วก็ป๋าคนหนีทุกตัวอีไว้ให้เป็นภาระ
บุญกุลานเดี๋ยวเจอกันแล้วยังก็ขอแซ่ไปฝาก
โอ้ยเนาะครับ จักสิวางไหน
บ้านป้า แล้วก็สิบแปดเมษาบ้านนึงบัว
เออแต่ขอบคุณละนะครับ ที่มันมาจากหมอลำซอยเฮา
อืม ฉลองศาลาจ้างผู้เจ้าไว้แล้ว
เออแต่ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับบ้านไกลบ้านไกลเออเพราะว่าที่เป็นลูกเป็นหลานบ้านไกลบ้านอื่นนะครับ เออแต่ขอให้มีแต่ความสุขใจสุขใจเด้อนะครับ
เออไม่อีกสิบบาทอีกเลยสามไม่อีหน่อยมันสิเสียเปรียบมันสิว่าไปนี่ล่ะ
ครับต่อมาก็คือคุณพ่อประเสริฐคุณแม่
เอาบ่เอาข้าวเหนียวบ่
สมพรเกิดนารีพร้อมครอบครัวนะครับ
เอาข้าวไหมบ่ลูก
ท่านได้มาร่วมประเสริฐบรรจงกลางนะครับ ท่านได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพต่อยอด
เว้าเบิดมื้ออีหลีพ่อ โอ้ยเว้า
กองกฐินของพวกเราเป็นปัจจัยจำนวนสองร้อยบาท
บ่เป็นตาฟังพร้อมเดะ มาฮอดก็เว้าโลด
อีมาเนาะบ่ได้นอนเนาะ
ให้ครอบครัวของเพิ่นมี
แม่นแม่
เราก็ไล่แม่ค้าหนีฮะนี่
แต่ความสุขความเจริญ
แล้วก็เถียงกันกับแม่ค้าบาดนี้
มุ่งหวังสิ่งใดขอ
เออ
ประกาศ
นั่น
ให้เป็นไป
ใส่ไมค์อีก
เห็นบ่เสียฝากพดไปแล้ว
ตามความมุ่งมั่นปรารถนา
เสียฝาก
ถ้า
ด่า
ประมูลตั้งหาหมื่น
ท่านมีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งไปเด้อนะครับมือมือหนามือให้กับให้คนได้มีโอกาสถือหวยรางวัล
เสียแล้วไล่ไล่แขกก็หนี ลงทุนคนละเจ็ดพัน
ปิ้งฮอดเที่ยงเลยพ่อนี่
ที่หนึ่ง นะครับหลายปีเรา บ้านเพื่อน้อยสุขสวัสดิ์เขาก็ได้ถือรางวัลที่หนึ่งนะครับผ่านมากับมีผู้ถือสามสิบล้านมีผู้ถือหกล้าน
ขออนุญาตลงคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ
ทีนี้คนที่ถืออีกอยู่ดอกบาทคิดว่านะครับรางวัลที่หนึ่ง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อนะครับอย่าลืมกดไลก์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ
บ้านป่าเลย
นะครับ
สวัสดีครับ
คุณลาน